สวัสดีค่ะ ได้เวลาพบกับคณิษฐานลมฟ้าอากาศกันแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะพรุ่งนี้อากาศจะอุ่นขึ้นอีกเล็กน้อยนะคะ ส่วนในช่วงตั้งแต่วันที่ 4 ไปจนถึง 8 ธันวาคม ภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ เนื่องจากมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกเคลื่อนเข้าปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามันค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและห่างฝั่งทะเลอันดามันก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะคะ คลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันเอาไว้ด้วยค่ะ ส่วนประเทศไทยตอนบนนะคะ ก็จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ แต่ว่ายังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในภาคเหนือและภาคอีสานค่ะ ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกยังมีอากาศเย็นในตอนเช้านะคะ ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากจีนค่ะ จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานและทะเลจีนใต้ค่ะ ส่งผลทำให้มีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออก พัดปกคลุมภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลาง รวมไปถึงกรุงเทพ ปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคเหนือตอนล่างค่ะ